ลมพัดเย็นๆนะคะ ได้ยินเสียงนกนะคะร้องอากาศดีเป็นธรรมชาติมากเลย ตรงนี้นะคะอยู่ที่อำเภอปากพลีค่ะ จังหวัดนครนายกอยู่ติดถนนเลยนะคะ มีบ้านเรือนตลอดเส้นทางไม่ต้องกลัวว่าจะเปี่ยวนะคะ ตรงนี้ เหมาะสำหรับปลูกบ้านค้าขายนะคะ หรือทำสวนได้เลยนะคะ เรามีที่ดินแบ่งปันค่ะ แปลงเล็ก 400 ตารางวานะคะ ตรงนี้หรือ 1 ไร่นะคะ เหลือแปลงสุดท้ายแล้วนะคะ มีมอบให้ค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะนะคะ เป็นพื้นที่ที่เหมาะสำหรับพักผ่อนยามเกษียณนะคะ วันนี้นะคะ ตารางวาละ 6,500 นะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษลดให้อีก 100,000 แถมโอนให้ฟรีค่ะ ใครสนใจติดต่อเจ้าของที่โดยตรงที่พูดอยู่นี้นะคะ อาจารย์นุค่ะ 081 ค่ะ 9193952 นะคะ ยินดีให้บริการทั้งก่อนและหลังการขายค่ะ สวัสดีค่ะ